<laughs> อ่ะ
นี่
เฮ้ยไหนดูท่านี้
คือท่า
ตรงนี้ มาละ
ให้มันแอบข้างหลังหน่อย
ไหนดูท่า ปีน
เออ
ด้วย
ท่าอะไรนะพี่โอเค
ปีนเขา
หันใช่ป่ะหัน
เออ นั้น
แน่
เนี่ย
เมื่อกี้เห็นหันแน่ป่ะ เอารอ FC มาทักทายกันนิดนึง
ลงอะไร
มีมาดูกันแล้วโอเค งั้นก็เข้ารายการกันเลยค่ะพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเจี้ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
นี่ FC ตัวยงของคุณแตงเข้ามาทักทาย เอ็ม
ใครเอ่ยอ๋อพี่
พี่สุภชัยมา
สุภชัย
โอ
พี่สุภชัยห้าเค้รื่อง
<laughs> ฉายาใหม่อะเหรอ
<laughs>
สุภชัย5เครื่อง
อ่า
อ้อมีพี่นิจาก อเมริกาวอชิงตันดีซีชมไลฟ์สดกันในเวลานี้
บ้า ตอนนี้กลางคืนอยู่นะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมไม่หลับไม่นอนพี่
เป็น เขาจะห่างกับเรา12ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลย
ค่ะอ่ะลูกศิษย์ทุกคนทักทายกันเข้ามาได้แล้วก็ช่วงเวลาที่เราไลฟ์สดคำถามสามารถถามเข้ามาได้ในเรื่องที่เรากำลังคุยอยู่ไม่เอาเรื่องบ้านตัวเอง
เออเออ
ไม่เอาเรื่องที่อื่นเอาหัวข้อในวันนี้จะได้ขยาย
ครับ ครับ
ความเพิ่มเติม
อืม
ก่อนอื่นต้องบอกนิดนึงก่อนว่า ส่วนใหญ่ที่เราเอามาคุยกัน จะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเคหสถานจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์
อืม
อยู่คอนโดเพราะว่ามัน
อืม
พลังมันไม่เหมือนกัน
ครับ
เราพูดถึงบ้านส่วนใหญ่คนกี่เปอร์เซ็นต์ที่อยู่บ้าน
โอ้เยอะเลย
ถึง80มาลุงส่วนใหญ่เนาะ
เกิน
ส่วนใหญ่เลย
จะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกเราเรียกกันว่าบ้านดิน
เกินเกิน
อืม
แล้วก็ลูกศิษย์ที่ทำฮวงจุ้ยดาวเหินสวรรค์คืออยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์นั่นคือต้องทำวิชาที่เป็นใช้พลังฟ้าเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้นำมาสอนหรือนำมาพูดคุยกันในส่วนของตรงนี้แต่สิ่งที่คุณจะสามารถทำได้คือคุณนำพื้นฐานไปจัดระเบียบบนบ้านบนคอนโดคุณก่อนที่ท่านอาจารย์จะไปตรวจละกัน
ครับ อืม ครับ
นะมา ถึงโอ้ฝรั่งเศสก็มา
โอ้บองชู กามโมตะเลวู
แปลว่าอะไรพี่
ใช่ไหม บองชูแปลว่าสวัสดีเออ
สวัสดีกำมองตะเบลตุ
อันนี้ไม่รู้
กำมังแบ Do you know กามังแบกามังแบคือชีสชนิดหนึ่ง
อ่า
เอามาต่อกันเลยเรื่องสะพานลอย
ครับ
มันมีผลต่อฮวงจุ้ยแบบนี้ ลูกศิษย์หลายๆคนเพิ่งรู้ลุง
ครับ
เรา บ้านเราปลูกอยู่ดีๆใช่ไหมยิ่งบางคนที่มีบ้านอยู่ตามริมถนน
ครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะอยู่มีบ้านเป็นรั้วรอบขอบชิดหรือบ้านที่
ริมถนนเลย
ริมถนนอะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่อะ
อาคารพาณิชย์เลย เออ
ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องของ การสร้างสะพานลอยขึ้นมา
อืม
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีผลในทางฮวงจุ้ยเขาบอกเอ้ารู้มันมีผลด้วยเหรอคืออย่างนี้สะพานลอยอ่ะ ข้ามฝั่งไป แล้ว เขาเรียกอะไรนะขาล
อืม
งของสะพานลอยบางสะพานลอยมีลง
สองข้าง
สองข้าง
อ่ะเดี๋ยวดูว่ามันแตกต่างกันยังไงบางสะพานลอย
อ่า
ลงข้างเดียว
ขึ้น
ลงข้างเดียว
ลงข้างเดียวทีเนี้ยมันส่งผลต่อฮวงจุ้ยรอบข้างค่ะ
อ่า อ๋อส่งผลยังไง
อ๋อ ส่งผลไง
โอเค
บ้านหนูค่ะพอดีเดินออกมาปุ๊บหนูเห็นมีสะพานลอยมีทางขึ้นสะพานลอยอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แต่บ้านบางคนบอกว่าโอ๊ยบ้านหนูก็มีสะพานลอยข้ามมาฝากตรงนู้นลงมาแต่ว่า ขาลงเข้าไปตรงนู้น
อ่า
ไม่ได้มาลง บ้านหนู อย่างเงี้ยลุงช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
คือจริงๆตัวสะพานลอยเนี่ย
ค่ะ
ทางขึ้นลงมันเหมือนเป็นตัวนำพลัง ทางหนึ่ง
อืม
โดยปกติว่าถ้าในกรณีที่ทางลงเนี่ย
ค่ะ
เป็นไปแนวทางทิศทางเดียวกับที่รถยนต์เคลื่อนตัวบนถนน มันก็จะถือว่า พลังเนี่ยมันจะไม่สวนทางกัน คือถ้าเกิดว่าถนนจากขวามาซ้ายและทางลงเนี่ยพอเรามองแล้วคือคนลงจากสะพานเนี่ยคือจากขวาไปซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
เป็นทางทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่า ทางลงจากสะพานลอยเนี่ยลงจากซ้ายมาขวามันก็จะสวนทางกัน
หารูปอยู่หารูป
แม่สวนทางกันคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่ตำแหน่งบ้านของเรา ตำแหน่งบ้านของเราเนี่ย ถ้าจะให้ดีที่สุดคือ ควรจะเป็นตำแหน่งที่ เลยจากขาลงของบันได ที่เป็นทิศทางเดียวกับถนน จะดีที่สุด
อันนี้ใช้ได้ไหม
อืม
อ่ะ อันนี้คือทางมาของพลัง
ต
คือขึ้นไป้แบบนี้
องดูว่าพลัง คือปกติต้องเข้าใจก่อนว่าพลังของถนนเนี่ยมันจากขวาไปซ้าย
อืมอืม
แล้วเราขึ้นไปอยู่บนสะพานลอยเนี่ย
อืม
มันก็จะมีให้ทางเลือกให้คุณขึ้นว่าจะขึ้น จะลงเนี่ยด้านไหนเพราะบางเดี๋ยวนี้บางแห่งเนี่ย มันไม่สามารถสร้างทางขึ้นลงแบบสองปีกได้
อืมอืมอืม
มันจะเหลือแค่ปีกเดียวใช่
ทางเดียวแบบเนี้ย อ่า
มันจะเหลือแค่ซีกเดียว
อืม
เพราะฉะนั้น ผลประโยชน์ที่บ้านเราถ้าเกิดอยู่ริมถนนแล้วได้รับผลประโยชน์จากสะพานลอยก็คือหมายความว่า บ้านเรานี่ต้องอยู่ระยะที่แบบ ถัดจากทางลงของตัวสะพานลงไปเนี่ยสัก1 หรือ 2 ห้อง
งั้นหนูควรอยู่ตรงนี้นะ
อืม
เนี่ยหนูควรอยู่ตรงนี้
มันจะเกิดประโยชน์สูงสุด
หนูไม่ควรอยู่ไปหลังทางลงด้านนี้
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ครับ
งั้นหนูควรอยู่ตรงนี้ อ่า
แต่อย่างที่บอกไงว่าเนื่องจากทางลงมันมี2ปีก
อืม
มันมีแบบถ้ามันลง2ปีกก็จะมีข้างหนึ่งเนี่ยที่มันจะสวนกับทางมาของถนน
อืม
อีกปีกหนึ่งคือจะเป็นทิศทางเดียวกับ ถนน
อืม
เพราะฉะนั้นปีกที่ว่าไปทิศทางเดียวถนนเนี่ย จะดีกว่าปีกที่แบบสวนทางกับถนน
คือเอาง่ายๆว่าสมมติว่าถ้าเราออกจากบ้านมาปุ๊บแล้วเราเห็นสะพานลอยแล้วเราเห็นคนเดินลงมาหรือเดินขึ้นไปนี่คือดีแต่ถ้าเราเห็นหลังสะพานลอยคือไปอีกด้านหนึ่ง คือคนไปขึ้นลงอีกด้านหนึ่งนี่แสดงว่าพลังมันไม่ลงมาหาเราว่างั้น
ครับ
ใช่
เออ เอาทำไงล่ะทีนี้
ทำอะไรไม่ได้
ต้อง
เพราะว่าสะพานลอยมันสร้างไปแล้วไง มันถูกกำหนดด้วยทิศทาง
เออถูก
คือยกเว้นแต่ว่าตอนเขาจะเริ่มสร้างหรือเขามี
เออ
อะไรนะเรียก
วาระอ่ะ
อะไรนะ มีประชามติหรือเทศบาลก็จะขึ้นป้ายถามว่า
อ่าอ่าอ่า
เออให้มันลงตรงไหน
สามารถให้สร้างตรงนี้ได้ไหมแล้วคุณเห็นว่ามันจะมีผลกระทบต่อ
อืม
บริเวณหน้าบ้านของท่านท่านก็บอกว่าอ้าว คุณสร้างแบบว่า อย่าให้มาบังหน้าบ้านเรา เพราะว่าถ้าเกิดบ้านใดที่แบบ สะพานลอยนี่ตรงกลางพอดีเป๊ะเนี่ย มันจะเกิดปัญหาพิฆาตก็คือหนึ่งตัวเสากลางที่เขารองรับเขาเรียกอะไรเสารับ
เสาคานปูนเออเสาคานสะพาน
สะพาน เนี่ย มันจะอยู่บังหน้าบ้านเราพอดี
คือสมมุติก็ไม่บังหรอกแต่ว่าอุ๊ยไปถามนิดนึง เอเวลาทำขึ้นลงสะพาน เอาขึ้นลงตรงไหน
อ่า
ถ้าตัวเองรู้ว่าที่แท้เขาไปขึ้นลง
ทางโน้นเหรอ
ทางนู้น ไม่ใช่มาขึ้นลงแล้วแบบว่าเจอหน้าบ้านเราไปเปลี่ยนอย่างเงี้ย ไอ้บ้านทางฝั่งนู้นก็รับผลกระทบไปอีกอยู่ดีอะแต่จริงๆมันคือเสียหายหมดเลยเนี่ยสะพาน
เสียหายหมดเลย
คือมันเป็น
ลอย
คือสะพานลอยเนี่ย ไม่เป็นผลดีในทางฮวงจุ้ย เพราะว่า
อืม
นอกจากตัวเสาแล้วถ้าเกิดบ้านเราอยู่ตรงกลางแนวเรียกแนวตัวสะพานเนี่ยที่ข้ามผ้าระหว่างถนนเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นพิฆาตอย่างหนึ่งกระแทกเข้าบ้านได้
อ่า มัน
เพราะ
เอ๊ะ
เป็นมวลแท่งยาว
มันเป็นมวลแท่งยาวๆที่กระแทกเข้าบ้านได้
แล้วเวลาเขาสร้าง ไม่รู้นะอยากจะรู้ว่าเขา สำรวจก่อนไหม
คือโดยปกติเขาจะต้องถามประชาชน
ๆปกติเขาสำรวจอ่ะ
ว่าพื้นที่นี้ให้สร้างได้ไหมเพราะว่าสังเกตว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย การสร้างสะพานพวกนี้มักจะไปสร้างที่แบบห่างไกลผู้คนที่ยังไม่ค่อยมีคนเดินข้าม น้อยมากที่จะสร้างแบบในย่านที่แบบมีคนเดินมันเหมือนกับเวลาคุณสร้างนี่รถไฟฟ้านึกออกไหม
อ่า
มันก็ต้องสำรวจว่ายินยอมจะให้สร้างสะพานตรงนี้ไหมเนี่ยประมาณอย่างนี้แหละมันก็ต้องสำรวจ
อืม
คือผมมองว่าบ้านแต่ละหลังอ่ะเขาก็ไม่อยากให้ด้าน
จริง มีอะไรมา
ให้มา
หน้า
ขวางหน้า
บังหน้า
มีสะพานมา
บ้านใช
บ้านเ
บังหน้าเขา
่
รา
เขาก็เลยแบบไม่อยากได้
ไม่อยากได้กัน
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือแบบไปสร้างอยู่ห่างไกลถ้าคุณสังเกตจะเห็นได้ว่า
อ่า
ห่างไกลแต่ส่วนใหญ่ที่จะสร้างได้คือหนึ่งหน้าโรงเรียน
อ่า
อ่า
หน่วยราชการ
อ่า
ค่ะ
เนี่ยให้สร้างได้แน่นอน
อืมอืม
หรือพวกตลาดอะไรใหญ่ๆเนี่ยที่เป็นส่วนรวมเนี่ยนะเขาจะให้สร้างได้
อืม
แล้วคุณไม่เคยสังเกตหรอว่าทำไม เวลาเขาสร้างเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีป้ายรถเมล์อยู่ใต้สะพานลอย
เออ
จะได้สะดวกขึ้นลงสะพานลอยข้ามฟากนู้นได้เลย
ใช่ไหมเออนั่นแหละ เขาจะสังเกตว่าพอมีสะพานลอยปุ๊บก็จะมีป้ายรถเมล์ตรงนั้น
อืม
และที่สำคัญคือป้ายรถเมล์นี่มักจะอยู่หลังสะพานลอยไม่ใช่อยู่หน้าสะพานลอย
เออทำไม
อันนั้นแต่คุณต้องถามว่าเพราะอะไรผมว่าเขาอาจจะให้หลบด่านหรือหลบ ไม่ให้รถเมล์เห็น
หลบเงาสะพานลอยเหรอจ๊ะ
หลบเงาสะพานลอย
เออ
บัดดีเฮ้ย
สังเกตได้ว่าถ้าตรงไหนมีสะพานลอยก็มีป้ายรถเมล์อยู่
อืม แล้วก็ที่สังเกตได้อย่างหนึ่งที่มีที่ไหนมีสะพานลอยมีป้ายรถเมล์แล้วก็จะ
นะฮะ
ครับ
เห็นจะคนที่เดินข้ามก็คือเดินข้าม ใต้สะพานลอยเลย
อ๋อ
อันนั้นมันถ้าเป็น
อันตรายนะอืม
ถ้าข้ามใต้สะพานลอยส่วนใหญ่ต้องเป็นถนนที่แบบว่า
อ่า
เล็กหน่อย
เขาเรียกนะเล็กหน่อย
เอาเป็นว่าประดับความรู้กันไว้แล้วกันว่าสะพานลอยมีผลต่อฮวงจุ้ย บ้านคุณ
อืม
แน่นอน
ว่ายิ่งถ้าบ้านคุณเนี่ยเป็นร้านค้าสมมติเป็นร้านอาหารแล้วเกิดมีสะพานลอยที่มันข้ามฟากมาอยู่
แล้วมาทางคุณ
แล้วมีทางขึ้นลงที่คุณมองเห็นคนขึ้นลงเออค่อยใจชื้นหน่อยว่าสามารถเรียกคนได้เพราะอย่างน้อยๆคนขึ้นลงเอ้ยคุณทำไงก็ได้เปิดไฟในร้านให้ขายดีก็ได้
อืม ใช่ ใช่
พลังมันก็มาพลังมันก็จะเป็นแบบนั้นน่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะสะพานลอย
อืม
ลงที่ไม่ใช่คุณเห็นน่ะ
สวนทางกัน
เขาเรียกอะไรนะตีจาก
อ่า
พลังมันตีจากไปเนี่ยคือคุณอยู่หลังสะพานลอยที่ลงเนี่ยโหคิดหนักเลย
แล้วอย่างที่บอกว่าคุณต้องพยายามดูให้ดีว่าอย่าให้โครงสร้างใดๆของสะพานลอยเนี่ยมาอยู่หน้าบ้านคุณโดยเด็ดขาด
ไม่ว่าจะเป็น
บางคน พอเราบอกว่าเป็นเสาปุ๊บโอเคไม่เป็นไรทางลงได้ไหม
เออ ไม่ได้เหมือนกัน
ทางลงเนี่ยเขาเรียกเป็นสะพายแล่งเลยแหละ
อ่า
มันเฉียงตัดหน้าบ้านคุณเลย
มันไม่อย่างที่พี่นัทบอกมันไม่
ว้าว
มีอะไรดีเท่าไหร่
มันไม่มีอะไรดีไง
เออ
คือที่พูด ก่อนที่จะมาพูดอันนี้ สังเกตมาแล้วเข้าเรื่องเลย
อ่า
มันเฉียงใช่ไหม
เสียง
มันตัดข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
ให้ทุกคน ไปสังเกตบ้างว่า ถ้ามีสะพานลอยที่ใดแล้วมีบ้านเรือนร้านค้าอะไรแถวนั้น
ใต้สะพานลอย
ล้างไหม
ที่ตรงกับไอ้ทั้งแท่งนี้แล้วก็
ใช่
ทางสะพานขึ้นลง
สะพานเสียง อ่า
คุณทำสถิติไว้วันนี้คุณจะต้องเห็นสะพานลอย10สะพานลอยแล้วลองดูซิว่า
เป็นยังไง
ร้านค้าตรงนั้น
ขายดีไหม
หนึ่งอย่างน้อย อาจจะเป็น ร้านเหล็กร้านโลหะร้านออกร้านอะไร
อ่า อ่า
ทนได้
อ่าอาจจะเป็น
กับสองล้างเลยจ้ะ อ่ะให้ลองไปดู
อ่า นะ
อีกส่วนหนึ่งเหตุผลที่ท่านอาจารย์มักอธิบายคือว่า สะพานลอยคนข้ามเนี่ยมันยกระดับสูงกว่าระดับพื้นปกติขึ้นไป
ครับ
เพราะนั้นสะพานลอยนี่ก็ถือว่าเป็นสะพาน อย่างหนึ่ง
เออ
เพราะนั้นใครก็แล้วแต่หรือบ้านไหนก็แล้วแต่ที่ต่ำกว่าสะพานลอยถือว่าอยู่ภาวะใต้น้ำทั้งหมด
จ้า โดนน้ำเหนือหัวเข้าไปคุณตู่บอกว่าเจ๊งครับส่วนใหญ่เจ๊งจริง
ใช่ ใช่ นะยกเว้นแบบว่าอาคารที่คุณอยู่โอเคเป็นพวกตึกแถวที่แบบสูงเกิน แนวสะพานลอยขึ้นไปเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ยังมีโอกาสอยู่รอดได้เพราะว่าคุณอยู่เหนือพ้น
แต่พลังก็ไม่เข้าหน้าบ้านแล้วจ้ะ
แต่มันก็คือว่าถูกน้ำท่วมแหละ
เออ
ตรงนั้นบริเวณนั้นเนี่ยรัศมีที่ท่านจะบอกออกไปเนี่ยคือ
เออ
จากสะพานลอยนี่ไปซ้ายขวาก็ประมาณสัก100 เมตรเนี่ยที่มีผลกระทบรุนแรง
อืม
อืม
ครับ
จริงๆเราเจอในสภาวะที่เสียหายคือบ้านเรือนที่อยู่ใต้สะพานอยู่ใต้ทางด่วนอยู่ใต้อะไรอย่างนี้เยอะมากเลยเนาะ
ครับ ถนนยกระดับต่างๆหรือรถไฟฟ้าเนี่ยที่ตอนนี้ขยายเส้นทางไปทั่วเนี่ย
อ่า อืม
จะมีผล ในจุดนี้ค่อนข้างมาก
บางทีทางเดียวคือหนีอ่ะอยู่ต่อไม่ได้
นี่ใช่ใช่
ถึงได้มีอีกวิชาหนึ่งคือดังนั้นก็อยู่สูงไปเลยอยู่
ใช่
อืม
คอนโดอยู่บ้านดาวเหินสวรรค์ไปเลย
ต้องอยู่สูงขึ้นไปใช่ครับ
ใช่
ค่ะทีนี้มาพูดถึงเคล็ด ฮวงจุ้ยของอาจารย์หมาบ้างอันนี้ทำได้ทำดีเอาไปทำกันได้จ้า
โอ้โห อาจจะเห็นกันแล้ว
ดีแต่ว่าเรายังไม่ได้พูดไงวันนี้จะมาพูดใช่ค่ะ
อ่า อาจจะไม่รู้วิธีใช้ อุ้ย อ่า
คริสต์มาส
นี่ ครับ
Jingle Bell มาแล้วเหรอวันนี
ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้านะครับ
้ คุณคะยุคเก้าเราจะเฉลิมฉลอง Jingle Bell กันทั้งยุคค่ะ
ที่เห็นนี่นะฮะ เขาเรียกว่าผ้ารอง จานบนโต๊ะอาหาร
อ่า
จะมีสองสี
ค่ะ
นะให้เราใช้ สีแดงวางอยู่ชั้นล่างสีเขียววางทับสีแดง
อืม
ก็คือหมายความว่าบนโต๊ะอาหารเนี่ย ท่านมี
คือปกติมีอย่างเงี้ย
สมาชิก อยู่กี่ท่าน
อ่า อ่า
อ่ะ
ท่านก็วางซะ
อันนี้ของเดิมอันนี้ของยุคแปดใช้สีทอง
นี่ของเดิม ของยุค 8
ครับ
พอมายุคเก้าปั๊บ
แล้วก็เปลี่ยน
ใช้สีนี้
อ่ะ
เอาสีแดงวางแล้วก็สีเขียวบนแล้วก็วางจานอาหารแล้วก็ทานบนนั้น
วาง อืม จ้ะ เออ
คุณอย่าไปกลัวว่า
เปลอะ
ดิฉันทานแล้วมันจะ
เลอะ
สปาเกตตี้จะซอสมะเขือเทศจะ เปื้อนอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเปื้อนก็ซัก
อืม
นะฮะ อันนี้เป็นเคล็ดประจำยุค9ซึ่งทุกบ้านจะต้องมีเพราะว่า ในยุค9เนี่ยเป็นยุคที่เขาเรียกว่ามันมีพลังแปรปรวนและค่อนข้างจะไปเป็นภาวะหยินสูง
อืม
วันนี้ท่านอาจารย์เลยกำหนดให้ว่าการใช้สีแดงกับสีเขียวคู่กันเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกสร้างพลังหยางบนโต๊ะอาหารให้กับเรา
ค่ะ
ซึ่งทำให้เกิดความเป็นมงคลสูงสุดถึงแม้จะเป็นเวลาทานอาหารก็แล้วแต่
อืม
เพราะฉะนั้นเคล็ด ผ้ารองจานนะฮะบนโต๊ะอาหารเนี่ยเขียวแดงเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกคนและทุกๆบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าบ้านหนึ่งใช้แค่ชุดเดียว เดี๋ยวพอบอกใช้ปุ๊บบางคนจะงง
แล้วจะกินกันยังไงคะลุง
เดี๋ยวจะแย่งกัน
ถ้าคุณอยู่คนเดียวไม่ว่า
ถ้าคุณอยู่คนเดียวไม่ว่าแต่ถ้าเกิดทั้งบ้านคุณมีอยู่4คนก็ต้อง 4ชุดอยู่6คนก็ต้อง6ชุด
อ่า ค่ะ ก็คือลองจานใครจานมัน
ใช่จานของประจำตัวของคนนั้นไปนะฮะอันนี้คือมันก็เป็นการดูแลรับผิดชอบ
อืม ค่ะ อืม
สร้างพลังอย่างให้กับตัวเองเวลาทานอาหาร
อืม
นะฮะอันนี้ก็
อ่า
ฮะ
สามารถทำได้ทุกคนทุกบ้าน
พี่สีบอกว่าอ๋องั้นสบายเลยเดี๋ยวไปซื้อมาเลย
ครับ
แต่ไปซื้อที่อื่น
อ่า อืม
<laughs>
คืออย่างนี้ที่เราจะมาบอกวันนี้คือท่านอาจารย์ไขกวงเรียกว่าประจุพลัง
เข้าพิธี
ครับ
คือเข้าพิธีมาแล้วเพื่อรอเวลา
อ่า
อ่า
เข้าไปนี้แต่ยุค8
ใช่
เพื่อมาใช้ยุค9
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคือบางทีถ้าคุณจะไปหาจากที่อื่นบางครั้งที่เราบอกอะว่าเคล็ดที่พอเราพูดไปหรืออะไรไปถ้าไม่มี
ใช่ใช่
ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยไม่ไปซื้อที่ห้องเคล็ดอาจารย์หมาไงแล้วไปที่อื่นก็คือ
อืม สมมติ สมมติไปดูแบบมาละดูแบบห้องเคมาละเอ้ยเดี๋ยวไปซื้อผ้ามาทำเองไปทำเองอะไรเงี้ย
เออเออเออ อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
เปลืองเปล่า คือเท่ากับว่าเหมือน ซื้อ ซื้อของปลอมมาดูเล่นอะ
ครับ
เออ
เออคุณต้องลุงยกตัวอย่างว่าของที่มันใช้ได้จริงกับของที่มันแค่มีรูปลักษณ์เหมือนแต่มันไม่มีพลังอะไรเลยอันนี้
ใช่
อืม
ต้องบอกไว้ก่อน
ใช่ ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีก็แล้วกันเพราะว่า อย่างกรณีที่เคล็ดของท่านอาจารย์เนี่ย เราก็เหมือนกับมีการทำพิธีเป็นที่เรียบร้อยมีการประจุพลังให้เกิดความเป็นมงคลสูงสุด
ค่ะ อืม
เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทุกๆท่านที่นำไปใช้เกิดนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราใช้สิ่งที่มีพลังนะฮะมีความเป็นมงคลดีกว่าที่จะเสียตังค์
อืม
ที่แบบนำไปใช้แล้วไม่เกิดผลใดๆขึ้นมา
อืม ค่ะ อ่าทีนี้มาถึง
เดี๋ยวพี่บอกอีกเรื่องหนึ่ง
ว่า
อย่าแผ่นรองจานเนี่ยอย่าทำแบบพี่รอนนะ <laughs> คือ เวลาใช้เนี่ย
โอ้ป๋าอยู่ปะเนี่ย
โยโย่
ตายแล้วตายแล้วขออ้างอิงนิดนึงอ้างอิงได้ไหมไหนมาโชว์ตัวหน่อยดิ
เออพี่รอนเนี่ย พี่รอนเนี่ย
ไหนไหนไหนป๋าทำยังไง
เวลาไม่กินข้าวตั้งบนโต๊ะอาหารใช่ไหม
อาจารย์ให้มาผมก็
อ่า
หวงเหมือนกันกลัวเลอะ
ตั้งบนโต๊ะอาหารแต่เวลากินข้าวเอาออก
อ่า
เออ
เอาออกนะครับกินบนโต๊ะปกติ
รู้อาจารย์ให้วางบนโต๊ะอาหาร
อ่า
ก็วางบนโต๊ะอาหาร
ใช่
อ่า
แต่เวลากินข้าวเนี่ย
เอาออกเพราะว่ากลัวเลอะ
เก็บไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยวางใหม่
นะ
ซึ่งวันนี้ได้ถามท่านอาจารย์แล้ว
ไม่ใช่แล้วก็ด่า
<laughs> ให้ใช้ลองกินข้าวจะได้เหมือนกินพลัง
อ่า ใช่
เดี๋ยว
เอาใหม่เดี๋ยวกลับไปทำใหม่
เออ
นะ
โอเค
เดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม
อ่า
ก็คือตลอดเวลา ทั้ง วางไว้เฉยๆแล้วเวลากินข้าวก็กินบนแผ่นรองจานนี่เลยนะครับ
เดี๋ยวป๋าก็เปลี่ยนใหม่ เขาเอาแผ่นรองจานนี่มาไว้ที่นี่
อืม
คือป๋าเขา
รองกันเปื้อนแทน
อย่าพูดเล่นไปเดี๋ยวเขาทำจริง
เออ
ลูกศิษย์เรานี่ไม่ได้เลยคือป๋าเขาบอกว่าเขากลัวมันเก่าหรือกลัวมันเลอะพอเวลาไปซักแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะ
ใช่ ซีด
ซีดเราก็ต้องบอกว่าเหมือนคุณกินพลังอ่ะเหมือนคุณทำเคสผลไม้อ่ะถ้ามันเหี่ยว
ครับ ก็เปลี่ยน
ก็ต้องเปลี่ยนใหม่
ก็ต้องเปลี่ยนใช่ส่วนอันนี้ถ้ามันเก่าหรือมัน
ก็เปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนใหม่
ก็เปลี่ยนเท่ากับ
อืม
เป็นเรื่องปกติ
คุณใช่
เพราะเราใช้พลังมันหมดแล้ว
กินอาหารยังหมดไปเลยมีกินอาหารที่ไหนกินทิพย์เหรอ
ครับ อืม
เป็นบาร์บี้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ อ่ะตามนี้ทีนี้มาถึงเรื่อง
อืม ถูกใจ
ถูกใจให้บอกคุณแตง
วันนี้ก็ มันเป็นเรื่องถูกใจ
อ่าฮะ
ที่แบบมันไม่ได้ยาวมันเป็นภาพ
เป็นภาพมา
เป็นภาพ
อ่ะ ก็คือ
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ให้ดูก่อนดูสิดูกันสิคะ
อาจจะเห็นหรือเปล่า
คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวดูสิลูกศิษย์ทุกคนเห็นไหมคะว่า มีเสียงดูสิ
นี่ มันอาจจะมืดหน่อยนะครับ ต้องขอประทานโทษ
ให้ดู ลูกศิษย์ดูกันแล้ว เห็นไหมว่าคืออะไร นี่ อะไรเอ่ยอยู่บนท้องฟ้า ออกมาในเวลายามโพเพค่ำคืน
อืม
อยู่เมืองกอตแทม เป็นเพื่อนกับซูเปอร์แมน เอาละเริ่มรู้จักกับวันเดอร์วูแมน
โรบิน
โรบินเก่งมากเลย
เราเล่นนะ
เขาเป็นลูกคนรวย
อ่ะ โอเค
แล้ว เขาเป็นลูกคนรวยแล้วเขามีรถที่สามารถบินได้
โอเค ไอรอนแมนนั่นเองไม่ใช่ โอเค
ดีซีเว้ยมันมา
อ่ะเท้าความก่อน
โอ้ อย่าเอามารวมกันนี่คนละค่าย
เท้าความก่อนว่าอาทิตย์ก่อน เราไปตรวจแถวภาคตะวันออก
จ้า
ไปตรวจบ้านพี่คนนี้มา
อ่าฮะ
ทีนี้ตอนนั้นก็เย็นแล้วแหละ
จ้า
3-4-5 โมงเย็นแล้วพี่เขาบอกว่าอยู่ต่ออีกสักนิดนึงสิครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
สักประมาณสัก6:30ทุ่มนึงเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวค้างคาวจะมาบ้านผม
จะปะจ้าเฮ้
เหมือนนัดกันมาแหละนัดมาทุกวันเลย
อ่า ค่ะ
เราก็ปกติเราไม่ค่อยเจอค้างคาวที่แบบ ปกติถ้าเกิดเจอก็เจอครั้งเดียวแต่ของเขาบอกว่าเขามาทุกวันเหมือนมาหาทุกวัน
มาหาทุกวัน อ๋อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวรอถ่ายได้เลยอย่างเงี้ยก็มาอะไรเงี้ยแต่วันนั้นเรากลับก่อน
อืม ใช่ เอากลับก่อน
เพราะว่าเราพักไก
เออ
ลมาก
ค่ะ
เขา พี่เขาก็เลยแบบมีโอกาสเลยถ่ายคลิปค้างคาวที่มาบินวนหน้าบ้านเขาเนี่ย
อืม
หลายตัว ขายมาให้ดู
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เอานำส่งท่านอาจารย์ให้อาจารย์ดูว่าบ้านเขามีค้างคาวมา
อืม คือคลิปที่คุณแตงให้เห็นเมื่อกี้มีคนทายว่าเมฆค้างคาวแต่จริงๆใช่มันเป็นตัวค้างคาวและเนื่องจากว่าตัวใหญ่
ครับ ใช่ ครับ
ตัวใหญ่แต่ว่าเวลาที่เขาตั้งกล้องอ่ะ
อืม
แต่สิ่งที่เห็นคือเขามันบินอย่างเงี้ย
มันบินไปบินมามันเออ ใช่ นะครับ ก็อาจารย์ก็บอกว่าอะไรนะพี่
บินโฉบหน้าอย่างนี้ไงบินใกล้มากเขาบอกบินใกล้มากโอ้บินใกล้มากเลย
เออ เออ ใช่
เออ
อาจารย์ท่านก็บอกว่า
อ่ะ
มันจะเป็นนัยยะว่าพื้นที่เนี้ยอุดมสมบูรณ์ และก็ร่ำรวย
อ่า
ถ้ามีค้างคาวมาเยือน
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นอาถรรพ์ทางฮวงจุ้ยแหละที่เวลาที่เราอาจารย์ไปตรวจบ้านหรือตรวจพื้นที่มันก็จะเจออย่างเช่นวัวนอนควายนอน
อืม อืม ค่ะ
ผ้ากิริ้วห่อทองเจอต้นแว่นแก้วเจออะไรแล้วแต่
ผีเสื้อมา แมงปงแมงปอ
มันเป็น มันเจอคางคกเจออะไรมันเป็นนัยยะทางฮวงจุ้ยทางนั้นค้างคาวก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับ
ทีเนี้ย
ก็เลยเอามาให้ดู
ทีนี้เมื่อกี้ป๋าก็บอกว่าเอ้ยบริเวณพื้นที่อ่ะ มันเหมือนเป็นไร่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีค้างคาวมาหากินอยู่แล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้
อืม
มันไม่มีมาที่บริเวณบ้านเขาไง
ใช่อันนี้พูดถึงตอนที่เขาซื้อที่นี้
ใช่
แล้วก็เริ่มก่อสร้าง
อ่าฮะ
คือถ้าเกิดมามันควรมาตั้งแต่ตอนก่อสร้าง
มันต้องมาบ่อยๆทุกวันเพราะของมันปกติอยู่แล้ว
เออ อ่าใช่แต่นี่เหมือนกับว่าตอนนั้นไม่มา
เออ
มาตอนที่เขาสร้างเสร็จแล้ว
อ่า ถูก
สร้างเสร็จแล้วเหมือนว่าเอ้ยบ้านเสร็จแล้วมาเยี่ยมหน่อย
ใช่ไหม
อะไรเงี้ยมาอวยพรมาอะไรแล้วแต่เถอะ
คือสมมุติถ้ามันเป็นไร่เป็นที่ที่ค้างคาวจะลงมาหาผลหมากรากไม้กินแต่บ้านเขาคือบ้านไง
ครับ อืม อืม
ไงจะมาขอข้าวเย็นกินเหรอขอข้าวแกงอย่างนี้ก็ไม่ใช่
เออ
เออเพราะฉะนั้นมันเป็นนัยยะอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาหาเขาทุกวัน
อืม
เหมือนมีเวลานัด เขาบอกเลยนะนัดกัน
อืม
พอถึงเวลานี้ต้องออกไป
ใช่เขาบอกเลยว่า6:30ทุ่มหนึ่งอย่ามาละ
อ่า
ต้องรอเวลานี้เลยเออ
ค่ะ อืม
นะครับ
อ่ะ
เป็นการแสดงให้เห็นว่า พื้นที่ของคุณคนนี้เนี่ย
ครับ
ของท่านนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่มีพลังจริงในทางฮวงจุ้ย ที่ท่านอาจารย์ไปตรวจแล้วสามารถสร้างบ้านฮวงจุ้ยได้
อืม ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่คุณแตงบอกและคุณตาโตบอกว่าสถานที่ต่างๆที่สร้างบ้านฮวงจุ้ย เราจะเวลาเราไปตรวจพบเนี่ยจะเห็นว่าจะมีสิ่งมีชีวิต
ค่ะ
แวะเวียนมาอยู่เรื่อยๆซึ่งปรากฏการณ์เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางฮวงจุ้ย
อืม
ก็เรียกพลังเนี่ยจะดึง
อืม
จะเกิดพลังมงคลที่สามารถดึงเอาสิ่งมีชีวิตเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เพื่อสร้างพลังหยางให้เกิดความเป็นมงคล
อ่า
ขึ้นมาอย่างสูงสุดได้
ครับ
ค่ะ
ยิ่งบ้านใดที่มีลานหมิงถางกว้างๆก็จะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยิ่ง มีพลังสูง
ใช่
อืม
นะแม้แต่บ้านภูเขาปัจจุบันนี้เองก็แล้วแต่เองเนี่ยก็ยังท่านอาจารย์เวลาไปสำรวจหรือไปเยี่ยมเยียนก็จะเจอ ปรากฏการณ์ต่างๆใช่ไหม
อืม
อืม
จะมีควายมานอนมั่งวัวมานอนมั่งแล้วแต่เงี้ย
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ถ้าใครติดตามดูคลิปบ่อยๆจะพบว่ามันมีหลายเคสหลายกรณีด้วยกันที่
อืม
อืม
ค่ะ
คุณตาโตคุณแตงบอก
ครับ
นะ มีสัตว์หลากหลายชนิดเนี่ยพวกแมลงพวกนก
อืม
คางคกสิมสูมากันเยอะแยะมากมาย
อืม
ครับ
ค่ะก็ยินดีกับพี่เขาด้วย
ครับ
อืม
พี่ก็เป็นเพื่อนกับเขาได้นะก็ตั้งชื่อให้บูส
บูส
บูสเวนไง
อ๋อบูสเวนอ่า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 
อ่ะตามนั้นทีนี้พอท่านอาจารย์อวยพรแล้ว
อ่า
พี่เขาก็
ก็มีคำเขาเรียกฮวงจุ้ยในใจของพี่เขาเองเป็นคติเตือนใจเลย
ไอ ดี
ที่เขาตั้งมั่น
อืม
ยึดถือมานะครับก็เอามาแบ่งปันกัน
ค่ะ อืม
ที่เขาบอกว่าผมไม่มีท่านอาจารย์ผมก็คงเป็นคนอีโก้สูง ผมก็เป็นคนไม่ฟังใคร ผมก็หลายๆเรื่องที่ไม่ดี ก็อวดเก่ง นะครับขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับ
โหฮวงจุ้ยในใจล้วนๆ
อืม ใช่
ทำให้คุณรู้จักตัวคุณเอง
ครับ
รู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
ไม่ดูถูกเอาเปรียบใครหรือไม่ยกตัวเองว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ
อืม
เหนือใคร
ครับ
เออแต่ก็คือทำฮวงจุ้ยแล้วประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่
พี่เขาเป็นคนมีอิทธิพล
ใช่
เออ
คล้ายๆชื่อเขาเลย
<laughs>
<laughs> เออ
เป็นที่
นับหน้าถือตา
ถูกต้อง
ในจังหวัดนั้นๆนะครับแต่เขาพยายามทำตัวเขาให้เล็ก
อืม
ไม่ใหญ่เท่าตำแหน่งเขา
อืม
เขาบอกว่าเราต้องเป็นคนเหมือนธรรมดาต้อง ยิ่งสูงเราก็ต้องยิ่งทำตัวเป็นธรรมดามากๆนะครับ
โห นี่มันฮวงจุ้ยระดับมหาเศรษฐีของโลกส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นอย่างนี้กันนะเนี่ย
ใช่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 
อ่าค่ะอ่ะก็เรื่องราวดีๆลุงปิดท้ายให้หน่อยดิ
นะครับ
ฟังเพลิน
เออ
เออปิดท้ายให้หน่อยปิดท้ายให้หน่อย
<laughs> ปิดท้ายวันนี้คือว่าเชิญชวนทุกท่าน
ค่ะ
วันเสาร์นี้ไปเรียนกันเถอะ
อ่
อืม
นะที่โรงเรียน
าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ความรู้ที่ท่านอาจารย์ท่านรวบรวมไว้ให้พวกเราเนี่ยมันมากมายมหาศาล
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นความรู้ที่ บางครั้งเราเองก็ไม่มีโอกาสได้ไปดู
ครับ
แต่ท่านอาจารย์ท่านได้ท่องเที่ยวไปท่านได้ไป ดูมาแล้วท่านก็เก็บภาพมาฝากพวกเราเพราะฉะนั้น วันเสาร์นี้ วันที่12สิงหา
ค่ะ
ก็เชิญชวนทุกท่าน
อืม เอาบัตรประชาชนไป
ไปพบกันที่โรงเรียนนะฮะคือก่อนไปท่านก็ตรวจ
อ่า
ATK กันก่อน
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ที่ในมือถือแหละแล้วก็ไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่เขา
ค่ะ
อืม
แล้วก็เข้าห้องเรียนได้
อย่าลืมบัตรประชาชนด้วยนะครับ
โรงเรียนเปิดตั้งแต่กี่โมง
ประมาณ11โมง
11 โมง
11โมงเรียนเริ่มเรียนพื้นฐานกันก่อน
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็จะมาประมาณบ่ายโมง
ไปประมาณ
บ่ายโมงบ่ายสองประมาณนั้นก็เรียนพื้นฐานกันก่อนดีครับดี
ครับ ครับ
คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเฉพาะคนที่เข้าเรียนในสัปดาห์นี้ถึงจะได้ฟังเนื่องจากว่าเป็นวิชาลับ
ทบทวน ใช่
อืม
ไม่ได้ไลฟ์เหมือนครั้งก่อน
ครั้งก่อนๆ
ใช่
ถ้าอะไรมันไลฟ์ได้แล้วเป็นประโยชน์ที่ ส่วนรวม
เผยแพร่ได้ ท่านอาจารย์ก็จะอนุญาต
ถูกแต่รอบนี้คือไม่นะจ๊ะเพราะฉะนั้น
ครับ
ปิด
ไม่อยากให้พลาด
เป็นเคสที่ต้องปิดนะฮะ
อยากให้มากันเพราะว่า
ค่ะ
ครับมากันเยอะ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะแจกยัน อย่างหนึ่ง
อ่ะ
แต่ไม่บอกได้ไหม
บอกได้ไหมบอกดิออกอากาศไปแล้วเอาอี
อาจารย์บอกว่าจะแจกทุกคน คนละใบ
ๆก็
จ้ะ
นะครับ
ให้ไปก่อนกันแล้วกัน
ใบก่อนแล้วกัน
แล้วท่านอาจารย์จะได้อธิบาย
เป็นยันที่ทีมงานก็ยังไม่มี
เพราะที
ท่านอาจารย์จะได้อธิบาย
มงานต้องเข้าไป
ทีมงานก็ต้องเข้าไป
ใช่ใช่ จะอธิบายวิธีการใช้วิธีการ
ทีมงานก็ยังไม่มี
เขาเรียกนะ คุณสมบัติของยันชนิดนี้ให้ท่านทราบ
อ่า
ค่ะ อ่ะมาปิดท้ายกันคำถามสุดท้ายเมื่อกี้บอกอะไรดีๆที่เป็นศัพท์ทางฮวงจุ้ยจะส่งผลในทางฮวงจุ้ยเป็นนัยยะ
ครับ ใช่
มีสอบถามเข้ามาพี่ปัญญานิรันดร์กุลนะบอกว่า พี่นัทครับ ถ้าเป็นตุ๊กแกมาอยู่บ้าน
อืม
ดีหรือไม่ครับคำตอบคือดีเพราะว่า มีไว้ให้งูเขียวมากินตับ พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะR M M
โอเค
รอพี่สุภชัยสวัสดี
หนึ่ง
2อายัง
สอง
อะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
สาม
อะไรนะวันนี้ยัง2 ขีดอยู่เลย
อ๋อเป็นโควิด
โอ้เหรอ
พี่ อ่า
โอเค
พี่ตู่
เอาหายขอให้หาย
ขอให้หายครับขอให้หาย
ครบแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ